พุ่งใส่ เกียร์โต้ง่ายอยู่แล้ว พ้นไหมล่ะฝั่งนู้นพ้นไหมล่ะ
เนี่ยจอดสวยเลยตรงนี้
อืม
โยกเอาของ สวยเลย เป๊ะเลย
อืม
ได้แล้ว
สนามของเราเนี่ยได้มาตรฐานขนส่งทางบกเลยนะ ถ้าจะเป็นของคนอื่นเนี่ยเสียดายมากเลย อุตส่าห์ดูแลเนาะ
เสียดาย
เสียดาย
อาคารเรียนแล้วก็สนามหมด
อืม อาคารเรียนก็มีห้องน้ำก็มี พื้นที่เงียบสงบ สนามได้มาตรฐานขนส่งทางบกด้วย ถ้าเป็นของคนอื่น น่าเสียดายมาก
พอแบบรถยนต์มาเกินสี่สิบเอ้ยไม่รู้เกินสี่สิบจะเร็วไปเปล่า สำหรับแม็กนะ
ใช่ต้องไปเอาดูกัน
เราเอากล้องหน้ารถแล้ว
ห้องน้ำรถติด ไปถึงก็แตะเบรกมองซ้ายมองขวาเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเนี่ยต้องเปิดตั้งแต่นู่นแล้ว สามสิบเมตร
อ๋อ
เออ
โอเค
ไป ไปเลย เออ ต้องเปิด ไปชิดซ้ายเลยเออ ชิดซ้ายชิดซ้าย อืมขวา
ขอโทษครับข้างหลัง
อืมขวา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  <laughs> ชนเขา โอ้ย
มัวแต่ดูนี่
โอ้ ชนเขาซวยเลยเมื่อกี้นี่ ต้องดูด้วย
อันนี้ขับกลางๆไม่ต้องไม่ต้องชิดซ้ายขนาดนั้น
เออ
อยู่อย่างนี้ถูกไหมเนี่ย
อืม
อยู่อย่างนี้ถูกเลยใช่ไหม
ขับเองมาถึง แยกศาลากลางแล้วนะครับ ชิดขวาไว้ชิดขวาไว้เพราะฝั่งนี้มันรถมาไง
อ๋อโอเค
อ่าเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาไปเลย ดึงมาเอ็น ดึงเบรกมือ อ่าไม่ต้องเหยียบเบรก
อ๋อถ้านานอย่างนี้ก็
นาน
อ๋อโอเค
เพราะว่ามันจะลด ลดการกินไฟของรถไฟเบรกก็จะอยู่อยู่ยืน
ถ้าแบบปลดเบรกมือต้องเหยียบเบรกค้างไว้ไหมมันติดนิสัยชอบเหยียบเบรกค้างไว้
ฮะ
ถ้าแบบเอาเบรกมือลง
เอาเบรกมือลงก็เหยียบเบรกก็ก็ได้ก็ยิ่งดีเลยไง
อ๋อ
ถ้าถ้าไม่เหยียบเบรกมันก็ไหลดิ
อ่าโอเคแสดงว่ามันทำถูกแล้ว
อืมแต่ถ้าเราดึงเบรกมือก็ไม่ต้องเหยียบเบรก
ผิด อืม
แต่ถ้าเอาเบรกมือลงก็ต้องเหยียบเบรก
โอเค เอาไงตรงไปหรือเลี้ยวขวานี่เลย ปกติพ่อตรงไป
อ่าตรงไปก็ได้
โอเคงั้นเลี้ยวไป
เตรียมตัว ไป ไม่มีรถใช่ไหม ตรงไปเลยก็ได้ นี่นี่ระวังรถระวังรถจบ <laughs> ไป
ถ้าเป็นถ้าถ้าถ้าเจอสถานการณ์เมื่อกี้พ่อก็พ่อก็เหยียบ
ก็ต้องเหยียบเบรกให้เขาไปแหละเพราะว่าเขาโผล่หน้ามาแล้ว
เหมือนกันเนาะ มันก็กระตุก
เขาโผล่หน้ามาแล้วถ้าเราฟื้นไปก็อาจชนกัน อันตรายมาก
ไม่แบบเมื่อกี้มันเบรกกระตุกไง เอ้ยผิดทาง
อืม
โทษโทษโทษครับ
ก่อนจะถึงแยก สามสิบเมตรเปิดไฟเลี้ยว
ไม่ไม่เมื่อกี้ดูผิดจำผิดทางไงไปจำว่าเป็น
อืม
ทางเลี้ยวตรงข้างหน้ามันทางเข้า
ระวังรถซ้ายมือระวังรถซ้าย อ่ะเปิดไฟเลี้ยวเลย
ส่วนใหญ่คนเขาชอบเปิดไฟเลี้ยวตอนใกล้ๆอ่ะแล้วแม่งแบบชิน
ไม่ได้ไม่ใช่ผิดวิธีเหยียบขวาเลย เดี๋ยวขวาให้มันเลนให้รถเราอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เออ ไป
ต้องพยายามอยู่ในเลนตัวเอง
อืม ช้า
โอ้นี่สี่สิบแล้วเหรอเนี่ย งั้นปล่อยคันเร่งเลยนะ
อืม จิตขวาไว้ดิอย่าไปซ้ายเกินไป
เอาเลย โทษครับ
มันเป็นเลนมอไซค์ไง
โทษครับโทษครับ รถข้างหลังยังด่าพ่อนะ
อืม เหยียบเบรก เหยียบเบรกเหยียบเบรก
พยายามแบบค่อยๆแตะไม่ให้มันอันนี้
ดึงมาเอ็นไว้
ถ้าไฟแดงแค่นี้ไม่ต้องอันนี้ก็ได้เนาะเหยียบเบรกทิ้งไว้ดีกว่า ใช่ไหมพ่อ
อ๋อฮะ
ถ้าไฟแดงแค่นี้